สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัฏฐธิดา เศรษฐสุข รหัสนักศึกษา B6611279 วันนี้นะคะจะมานำเสนอบทที่ 2 ระบบรวบรวมน้ำเสียและระบบระบายน้ำฝนของชุมชนค่ะ ประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสียนะคะ ระบบรวบรวมน้ำเสียของชุมชน Wastewater Collection System นะคะทำหน้าที่รวบรวมน้ำเสียที่เกิดจากชุมชน หรือพื้นที่ที่บริการเข้าสู่ระบบบำบัดก่อนระบายทิ้งลงสู่แหล่งน้ำค่ะ เพื่อป้องกันมลพิษทางน้ำและปัญหาด้านสาธารณสุขภาพของชุมชนค่ะ ระบบระบายน้ำฝนนะคะทำหน้าที่รวบรวมน้ำฝน หรือน้ำท่อ runoff นะคะ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริการ และระบายลงสู่แหล่งน้ำรับน้ำโดยตรง เพื่อป้องกันน้ำท่วมค่ะ ประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสียนะคะ 1นะคะ ระบบท่อระบายรวมนะคะ ระบายทางน้ำฝนและน้ำเสียนะคะ ในท่อเดียวกันนะคะ จะประกอบไปด้วยท่อระบายรวม บ่อผันน้ำเสียนะคะ แล้วก็ท่อดักน้ำเสียนะคะ กรณีที่ฝนไม่ตกนะคะ บ่อน้ำเสียนะคะ จะดักเอาน้ำเสียทั้งหมดเข้าสู่ระบบบำบัดนะคะ กรณีที่ฝนตกนะคะ น้ำเสียนะคะ จะถูกเจือจาง ส่วนหนึ่งนะคะ จะถูกบ่อผันน้ำเสียระบายทิ้งนะคะ ลงสู่แหล่งรับน้ำโดยตรงค่ะ 2นะคะ ระบบท่อระบายแยกนะคะ ระบายน้ำฝนและน้ำเสียแยกจากกันนะคะ ประกอบไปด้วย2ท่อ2ท่อชนิดนะ2ชนิดนะคะ ท่อระบายน้ำฝนนะคะ แล้วก็ท่อระบายน้ำเสียนะคะ ต้องมีพื้นที่มากพอนะคะ จึงเหมาะกับชุมชนใหม่ที่เพิ่งเริ่มเติบโตนะคะ และวางท่อใหม่ ข้อพิจารณานะคะ ในการเลือกชุมชนของระบบรวบรวมน้ำเสียนะคะ 1นะคะ พื้นที่ของชุมชนนะคะ หากพื้นที่จำกัดนะคะ มักใช้ระบบรวมนะคะ แต่ถ้ามีพื้นที่มากเพียงพอนะคะ สามารถใช้ระบบแยกได้ค่ะ 2นะคะ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ระบบรวมเกิดปัญหานะคะ เมื่อน้ำฝนชะล้างนะคะ สิ่งสกปรกลงแหล่งน้ำนะคะ 3นะคะ งบประมาณนะคะ ต้องพิจารณาค่าใช้จ่ายในการวางท่อใหม่ ขนาดท่อบ่อผันน้ำนะคะ 4นะคะ ความเข้าใจของประชาชนนะคะ หากไม่มีการรณรงค์ที่ดีอาจต่อท่อผิดประเภทค่ะ 5นะคะ การควบคุมระบบนะคะ ท่อแยกควบคุมง่ายกว่านะคะ เพราะ flow rate คงที่ค่ะ 6นะคะ ความยากง่ายในการควบคุมระบบ ท่อระบายนะคะ รวมมี flow rate แปรผันเยอะนะคะทำให้การควบคุมการเดินระบบยากค่ะ และ 7นะคะ การวางผันเมืองนะคะ เมืองเก่านะคะมักจะใช้ระบบรวมนะคะ เมืองใหม่ควรจัดพื้นที่รองรับระบบแบบแยกนะคะ ตั้งแต่ตอนต้นค่ะ องค์ประกอบของระบบท่อรวบรวมน้ำเสียนะคะ ท่อนะคะจะแบ่งตามประโยชน์หรือลักษณะการใช้งานนะคะ ท่อระบายจากอาคาร ท่อระบายแขนงนะคะ ท่อระบายหลัก ท่อระบายน้ำเสีย และท่อระบายความดันค่ะ ท่อผันน้ำเสียนะคะ ใช้ในการรวบรวมเพื่อผันน้ำเจือจางลงแหล่งน้ำเมื่อฝนตกค่ะ สถานีสูบน้ำเสียนะคะ ใช้ในพื้นที่ที่ไม่สามารถระบายน้ำด้วยแรงโน้มถ่วงได้ บ่อตรวจนะคะ เหมาะสำหรับตรวจสอบซ่อมบำรุงหรือเชื่อมต่อท่อค่ะ หลุมรับน้ำนะคะสำหรับดักกรวดทรายในระบบระบายน้ำฝนค่ะ ท่วมเข้าน้ำท่วมทางเข้าถนนนะคะ รับน้ำฝนจากผิวถนนเข้าสู่ระบบนะคะ จุดระบายน้ำทิ้ง จุดปล่อยน้ำลงแหล่งน้ำรับนะคะ ส่วนบ่อตรวจโครกนะคะ ผันน้ำล้างท่อเมื่อเกิดการตกตะกอนค่ะ ต่อมานะคะ อัตราไหลออกแบบนะคะ ท่อน้ำเสียนะคะ ในระบบท่อระบายแยกนะคะ ท่อมีการออกแบบต้องมีความจุรองรับน้ำเสียได้อย่างน้อยนะคะ อัตราไหลรายชั่วโมงสูงสุดนะคะ ที่ปีเป้าหมายนะคะของโครงการค่ะ ท่อระบายรวมนะคะ ก่อนบ่อผันน้ำเสียนะคะ ต้องออกแบบให้มีความจุรับปริมาตรน้ำได้อย่าง น้อยนะคะ ในหน้าแล้งที่มีปีเป้าหมายของโครงการนะคะ เพราะว่ามีสัดส่วนสูงมากกว่าค่ะ ท่อระบายน้ำฝนนะคะ ในระบบท่อระบายแยกนะคะ รวบรวมเฉพาะน้ำฝนและระบายน้ำทิ้งลงสู่แหล่งรับน้ำโดยตรงค่ะ ท่อที่ออกแบบต้องมีความจุรองรับปริมาตรน้ำฝนได้ที่อัตราไหลน้ำท่อสูงสุดนะคะ ในพื้นที่ที่บริการนั้นๆค่ะ ท่อดักน้ำเสียนะคะ ในระบบท่อระบายรวมนะคะ อัตราไหลออกแบบนะคะ เป็นอัตราส่วนกับอัตราไหลรายวันเฉลี่ยในหน้าแล้งนะคะ ในประเทศไทยนะคะกำหนด Design Flow Rate นะคะของท่อดักน้ำเสียเท่ากับ 5 คูณ DWF นะคะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แนะนำว่า Design Flow Rate ของท่อนะคะ ดักน้ำเสียเท่ากับ 3 คูณ DWF นะคะ สรุปนะคะ Design Flow Rate ของท่อดักน้ำเสียนะคะ เท่ากับ2ลบ4 W DWF ค่ะ อัตราไหลน้ำท่วมสูงสุดนะคะ การหาอัตราไหลน้ำท่วมสูงสุด โดยวิธี Mechane Method นะคะ Q เท่ากับ CIA นะคะ เหมาะกับพื้นที่ที่ระบายน้ำนะคะมากกว่า 13 กิโลเมตรกำลังสองนะคะ ถ้ามากกว่าต้องปรับ ลดค่า I นะคะ โดยการคูณด้วยตัวคูณปรับลดความเข้มฝนนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะ วิธีนี้เหมาะกับพื้นที่นะคะที่น้อยกว่า 4 กิโลเมตรยกกำลังสองค่ะ Runoff Coefficient นะคะ คือสัดส่วนของปริมาณน้ำท่าที่น้ำท่วมที่ได้รับต่อปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะคะ เช่น ความคาดของผิวของพื้นที่ผิวนะคะ ประเภทสิ่งปกคลุมพื้นผิวนะคะ ชนิดของดิน ความชื้นในดิน ความสามารถของน้ำซึมผ่านดินนะคะ และค่า อุบัติฝนนะคะ แล้วก็เวลาที่ฝนตก ความเข้มฝนนะคะ คือสัดส่วนของปริมาณความสูงของน้ำฝนที่ตกในระยะเวลาหนึ่งนะคะ สามารถหาได้จากกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มฝน ช่วงเวลาฝนตก และค่า อุบัติฝนนะคะ เป็นข้อมูลเชิงสถิติเฉพาะท้องถิ่นค่ะ คาบอุบัติฝนนะคะ คือช่วงเวลาโดยเฉลี่ยของเหตุการณ์ที่ฝนตกในปริมาณที่เท่ากันหรือมากกว่าที่กำหนดที่มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำนะคะ คาบอุบัติฝนนานขึ้นนะคะ มักจะมีความเข้มของฝนสูงกว่าฝนที่มีคาบอุบัติฝนต่ำค่ะ การจัดผังระบบท่อนะคะ ปัจจัยและข้อพิจารณาสำคัญในการจัดผังระบบท่อนะคะ สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ ผู้ออกแบบ ควรวางแนวท่อนะคะ ให้สั้นที่สุดนะคะ และมี pump station นะคะ น้อยที่สุดแต่ควบคุมค่ะ คำนึงถึงความเร็วการไหลเพื่อป้องกันการตกตะกอนในเส้นท่อนะคะ แนวท่อน้ำเสียควรอยู่กลางถนนนะคะ แต่ถ้าถนนกว้างมาก อาจวางท่อน้ำเสียไว้ทั้งสองข้างถนนค่ะ ท่อระบายน้ำฝนนะคะ หรือท่อระบายรวมควรวางไว้ใกล้กับขอบถนนนะคะ หรือใต้พื้นถนนโดยตรงน้ำฝนลงได้เร็วที่สุดค่ะ ปัจจัยและข้อพิจารณาสำคัญในการจัดผังระบบท่อสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ ท่อน้ำเสียและท่อระบายน้ำฝน ควรออกแบบให้ไหลด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ แผนที่ภูมิศาสตร์ค่ะ และแผนการใช้ประโยชน์พื้นที่ของชุมชนในอนาคตค่ะ สมการในการออกแบบท่อนะคะ การไหลในรางเปิดหรือแบบไม่เต็มท่อนะคะ ผิวสัมผัสนะคะกับบรรยากาศนะคะ ต้องวางท่อหรือรางน้ำให้มีความลาดนะคะ ปลายท่อนะคะ มีระดับต่ำกว่าต้นท่อค่ะ สมการที่ใช้ออกแบบท่อประเภท คือ สมการของแมนนิงนะคะ แล้วก็สมการของกัสเตอร์นะคะ การไหลในท่อหลักความดันนะคะ ท่อที่ลำเลียงน้ำด้วยแรงดันนะคะ จากเครื่องสูบนะคะ กรณีที่ไม่สามารถวางท่อให้ไหลตามแรงโน้มถ่วงได้นะคะ สมการที่ใช้ออกแบบท่อประเภทนี้คือ สมการของดาวไวบาร์กนะคะ แล้วก็สมการของเฮซึมวิลเลียนนะคะ ระดับน้ำในท่อนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ มักออกแบบที่ Qmax นะคะ แต่ในทางปฏิบัตินะคะ อาจมีน้ำเสียมากกว่าก็ได้นะคะ การที่กำหนดน้ำให้ไหลนะคะ ไม่เต็มท่อทำให้มีการเพื่อรับปริมาณน้ำเสียที่อาจมากขึ้นได้ด้วยการระบายอากาศค่ะ การที่น้ำไหลไม่เต็มท่อนะคะทำให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันท่อนะคะ ถูกกัดกร่อนถ้าหากไม่มีการระบายอากาศนะคะ ไอน้ำนะคะจะรวมตัวกับก๊าซนะคะ กลายเป็นกรดนะคะ กัดกร่อนท่อเสียหายได้ค่ะ ความลาดของท่อนะคะ ความลาดนะคะเป็นต้องเพียงพอนะคะ และมีความเร็วของการไหลในท่อมากกว่าความเร็วต่ำสุดนะคะ อาจคำนวณความคลาดเคลื่อนต่ำสุดได้จากสมการแมนนิงนะคะ เท่ากับ R2 นะคะ ส่วนด้วย 3 x1 นะคะ ส่วนด้วย 2 นะคะ แล้วก็หารด้วย n นะคะ โดยกำหนดให้ความเร็วต่ำสุดนะคะ เท่ากับ 0.6 นะคะ และอัตราไหลที่มีความสูงนะคะ เท่ากับ 0.5 ค่ะ ต่อมานะคะ ความลึกการวางท่อนะคะ วางท่อให้ลึกมากกว่าท่อจากอาคารนะคะทำให้น้ำจากอาคารไหลด้วยแรงโน้มถ่วงได้สะดวกนะคะ การวางท่อให้ลึกมากเพียงพอนะคะ จะรับน้ำหนักจริงหรือแรงกระแทกต่างๆได้นะคะ ความลึกต้องไม่ต่ำกว่า 0.3 ถึง 1 ถึง 0.45 เมตรนะคะ หรือคำแนะนำจากผู้ผลิตท่อนะคะ วางท่อระบายให้ลึกกว่าท่อประปานะคะ ท่อไฟฟ้า ท่อโทรศัพท์นะคะ ยิ่งวางท่อลึกนะคะ งบประมาณการก่อสร้างอาจจะสูงนะคะ การวางท่อแบบเปิดหน้าดินนะคะกำหนดความลึกท่อไม่เกิน 4-7 เมตรนะคะ การวางท่อด้วยระบบอุโมงค์นะคะ ลึกได้ไม่จำกัดค่ะ ท่อหลักความดันนะคะ คือท่อที่ต่อจากสถานีสูบไปยังจุดรับน้ำโดยอาศัยแรงดันนะคะ การวางท่อชนิดนี้นะคะ จะวางขนานไปตามความลาดของพื้นที่ผิวนะคะ การออกแบบท่อนะคะ ตามหลักความดัน ความเร็วต่ำสุดในเส้นท่อนะคะ จะไม่น้อยไปกว่า 0.6 เมตรต่อวินาทีนะคะ ความเร็วที่ทำให้ตะกอนในท่อฟุ้งกลับขึ้นมาใหม่นะคะ ควรมีความเร็วอย่างน้อยเท่ากับ 1.0 เมตรต่อวินาทีนะคะ ความเร็วสูงสุดการไหลในท่อที่ปีเป้าหมายโครงการนะคะ จะต้องไม่เกิน 3.0 เมตรต่อวินาทีนะคะ ถ้าเป็นท่อที่มีการเคลือบผิวนะคะ และทนต่อการกัดกร่อนสูง อาจกำหนดความเร็วให้สูงกว่านี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ